ปัญหาจมูก ก็คือมันไม่มีดั้งอะค่ะ รู้สึกว่ายิ่งเวลาถ่ายรูปตอนหันข้างเงี้ยคือไม่มีดั้งเลย ก็เลยคิดว่าอยากจะมาเสริมเพิ่มความมั่นใจให้ตัวเองค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อจูนค่ะ อายุ ยี่สิบสี่ ปีค่ะ วันนี้ก็ตัดสินใจมาทำจมูกที่ Clinic Soi 1 ค่ะ จมูกเดิมก็คือเรารู้สึกว่ามันไม่มีดั้งอะค่ะ เวลาแบบหันข้างถ่ายรูปอย่างเงี้ย รู้สึกไม่ค่อยมั่นใจค่ะ ก็อยากจะเสริมให้มันดูมีมีสันขึ้นมา เวลาถ่ายรูปก็เออเพิ่มความมั่นใจให้เรา แล้วก็อยากให้มันดูแบบธรรมชาติรับกับหน้าผากเรา พอดีมีน้องสาวอะค่ะ มาทำก่อนไปประมาณเมื่อเดือนที่แล้ว แล้วก็รู้สึกว่ามันสวยมาก ดูเป็นธรรมชาติค่ะ ก็เลยอยากทำบ้างค่ะ คือน้องทำออกมาแล้วแบบ สองสาม วันแรกคือบวมช้ำน้อยมาก แทบจะไม่ค่อยบวมเลยค่ะ แล้วก็แผลหายไวมาก ก็เลยไปหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตอะค่ะ ก็ไปเจอมีเพจของ Clinic Soi 1 แล้วก็เข้าไปดูในเว็บสมาคมศัลยแพทย์ตกแต่งอะค่ะ ก็เลยทราบว่าคุณหมอเป็น ศัลยแพทย์ตกแต่งเฉพาะทาง ก็ยิ่งมั่นใจมากว่าคุณหมอจะทำออกมาได้ดีค่ะ